ปัญหาโช้คฝังพื้นติดตั้งแล้วบานประตูปิดแรง ปิดเบา ไม่เป็นตามที่ต้องการ ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแหม่มนะคะ ปัญหาโช้คฝังพื้นติดตั้งแล้วบานประตูปิดแรง ปิดเบา ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ สาเหตุเกิดจาก 1. ติดตั้งไม่ได้ระยะ 2. ไม่ได้ปรับจังหวะเปิดปิดหลังจากติดตั้งประตู 3. โช้คฝังพื้นชำรุด โดยสังเกตว่ามีน้ำมันซึมที่ตัวโช้ค วิธีการแก้ไขปัญหา 1. ตรวจสอบระยะของการติดตั้งว่าถูกหรือไม่ โดยตัว body ต้องห่างจากขอบประตูประมาณ 10 เซนติเมตร 2. ให้ทำการปรับตั้งจังหวะเปิดปิดประตูตามความต้องการ เพราะโช้คฝังพื้นรุ่นต่างๆ สามารถปรับตั้งจังหวะการเปิดปิดได้ โดยให้หมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นการลดความเร็วในการเปิดปิดประตู ส่วนถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเปิดปิดประตูค่ะ โช้คฝังพื้นสามารถปรับได้ 2 จังหวะ โดยจังหวะที่ 1 ตั้งแต่ 0 ถึง 7 องศา และจังหวะที่ 2 ตั้งแต่ 7 ถึง 180 องศา แต่หากมีน้ำมันซึมที่ตัวโช้คต้องเปลี่ยนตัวใหม่เท่านั้น ซ่อมเองได้ง่ายๆ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้กดติดตามที่ช่อง h e f e l e Thailand นี่เลย